ประมาณนั้น ดัดฟันแล้วน่ารักขึ้นเยอะเลย <laughs> ไม่อยากได้คำเนี้ยบอกว่าดัดฟันแล้วหน้าฟันขึ้นเยอะเลยอันนี้เข้าท่า <laughs> ไม่พูดเล่นนะพูดเล่นพูดเล่นขอบคุณด้วยนะครับกับเฟรมด้วยนะครับหัวใจ3อันครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับกับพิมโอ้ย ทำอันนี้ก่อนเดี๋ยวชัดเจนเขาให้มาต้องทำนะครับ เฮ้ยคุณเห็นผมทุกวันคุณไม่เบื่อหรือไงผมทำซ้ำไปซ้ำมาทุกวัน อยากจะเอาโปรโมชั่นนี้ออกแล้วเนี่ย
우리가 앞장서 지켜가야겠죠. 기역 니은 디귿 니은 미음 비읍 시옷 이응 지읒 치읒 키읔 티읕 피읍 히읗 대단하죠. 정말 반하겠죠. 대한민국 훈민정음 기역 니은 디귿 니은 미음 비읍 시옷 이응 지읒 치읒 키읔 티읕 피읍 히읗 한글의 소중함을 잊지 않기로 약속해줘요. 키키 귀요미 키키 귀요미 1 더하기 1은 귀요미 2 더하기 2는 귀요미 3 더하기 3은 귀요미 키키요미 키키요미 4 더하기 4도 귀요미 5 더하기 5도 귀요미 6 더하기 6은 난 귀요미! 오빠하고 나하고 마주 앉아 가위바위보하고 꿀밤 맞아 이마에 홍.
ชิบหายแล็บตั้งนาน ไม่ได้เปิดใหม่ ไม่ได้อ่านแชทด้วยประเด็น ขี้เกียจพูดซ้ำแล้ว <sighs> เมื่อวานนี้นะครับ ผมแอบเห็นนะครับ ผมแอบเห็นนะ ว่า มี <laughs> ไม่ออกดีกว่าไม่เล่าแล้วไม่เล่าแล้วไม่เล่าแล้ว โอ้อันนี้เว้ยไม่เล่าแล้ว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  พอ คิมจะไม่เล่าคิมจะแข็งแกร่งมันสู้ตาย ไม่เล่าแล้วเล่าทำไม หลอกให้อยากจากไปเปล่า เมื่อวานนี้แอบเห็นในทวิตเฉยๆผมไปนั่งเล่นทวิตนะผมก็นั่งซื้อผมเห็นคนมอยศิลปินครับ <laughs> นินทาศิลปินครับไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวผมผมเหมือนอื่นไอของผมผมเห็นละผมว่าใช้พลังอำนาจแสดงพลังหนึ่งดอกแล้วผม ไปเจอคนนินทาไปนินทาน้องคนหนึ่งในเว็บไซต์แต่พูดอ้อมมากเลยผมก็เอ้ยผมก็ไปสืบมันคืออะไรวะอย่างเงี้ย ผมไปสืบมันคืออะไรอ๋อแล้วผมก็ได้คำตอบมาว่าคืออันนี้นะ คือผมรับรู้ได้อย่างหนึ่งว่า จากที่การพูดเนี่ยผมรับรู้ได้อย่างหนึ่งอย่างว่าจริงๆแล้วการเป็นศิลปินก็ไม่ได้ถูกชมเชยเสมอไปนะ <laughs> โดนด่าก็มีนะบางที ใช่ไหม ใช่ไหม ผมไม่เคยนี่เลยผมเคยไปเข้าห้องน้ำอยู่ครั้งหนึ่งอันนี้เหตุการณ์เกิดที่ระเบียงแซบ ผมเข้าห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำจู่ๆเขามาเม้ามอย พวกผมอ่ะคือแบบเหมือนพูดถึงพวกผมอ่ะ แบบเมื่อพูดถึงพวกผมอ่ะตอนอยู่หน้าห้องน้ำไม่อยู่ในห้องน้ำยืนอยู่กับไอ้ฟ้าผมก็ดึงตัวไอ้ฟ้าไว้ว่าเฮ้ย เดี๋ยวหลบกันดิหลบกันดิตั้งใจฟังเลย คือพี่พวกเนี้ย เวลาพูดถึงพวกผมเวลาตอนหน้าน้องคิมสีฟ้า น้องอย่างนั้นน้องอย่างนี้แต่พอรับหลังเรียกผมอะเรียกเป็นมันเลยนะเว้ย <laughs> ยังโหด ไม่มันไม่มาวะไหนมันบอกเมื่อคืนชีวิตมันบอกมันจะมาไม่ใช่เหรอมันไม่มาเหรอ เหรอ ไม่ <laughs> โหดร้ายมากเลยผมกลายเป็นมันเผือกซะอย่างนั้นปุ๊บผมก็เลยแก้เผ็ด โผล่หัวไป สวัสดีครับพี่ มีกระดาษทิชชู่ไหมครับพี่พอดีว่ากระดาษทิชชู่ในห้องน้ำมันหมดโอ้ยหน้าซีดไปไก่ต้ม <laughs> หน้าซิดเป็นไก่ต้มไอเหตุการณ์อย่างนี้แม่งเกิดขึ้นได้จากมันเกิดขึ้นได้จากทุกที่ทุกทางทุกอะไรบนโลกใบนี้แหละไม่ต้องถึงสังคมของ Love Sick หรอกสังคมเพื่อนกันเนี่ยคุณเคยไหมล่ะ ผมเคยครั้งหนึ่งเดี๋ยวเล่าเหตุการณ์ให้ฟังตอนสมัย อยู่โรงเรียน ผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีคนชื่นชอบอยู่ในโรงเรียนอยู่แล้วอะ คือจะเป็นตัวแบบว่าเป็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มชื่อกลุ่มพาเพลินเนี่ยนะจะเป็นกลุ่มที่แบบแต่ละคนนั้นหน้าตาน่ารักน่ารักทั้งนั้นก็คือมันมากันเองอะนะไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันมันเป็นจังหวะโชคดีของชีวิตอะว่าจะมีผู้ชายแบบว่าหลายๆคนอะหลายๆคนคนหล่อหลายๆคนอะมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันทีนี้มันก็เลยแบบว่ามันก็เลยป๊อปมากมันก็เลยป๊อปมากเวลาแบบกีฬาสงกีฬาสีนี่นะ อาจารย์ไม่ได้อาจารย์ก็ให้ใส่กางเกงยีนได้แล้วก็ใส่เสื้อกีฬาสีตามสีต่างๆเพราะผมก็แบบว่าจะรอที่หน้าโรงเรียนอะแล้วก็เดินเข้ามาพร้อมกันคือใส่เกงยีนแล้วแบบโคตรเท่โคตรหล่อรองเท้า Converse อะไรเงี้ยเมื่อก่อนโหเท่มากคนเดินเข้าไปแบบน้องมันจะดิ้นลงไปดิ้นเลยแบบจิ๊ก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 เลยไม่ถึงกับกรี๊ดอะแต่แบบดิ้นดิ้นเขย่าเขย่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย อย่างกับบอยแบนด์ ทีนี้ปุ๊บใช่ไหม มันก็แบบดีกันมาโดยตลอดเว้ยจูมาวันหนึ่งใช่ไหมพวกผมก็แบบ 4-5 คนคือเป็นเด็กที่แบบซ่าซ่าก็แบบว่าเข้าไปทำกิจกรรมชั่วร้ายเข้าไปทำกิจกรรมชั่วร้ายแบบว่าในห้องน้ำ ห้องเดียวกันอะห้องขี้ห้องเดียวน่ะอัดเข้าไป4-5 คนในห้องน้ำ ทำกิจกรรมชั่วร้ายอย่างหนึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีมากๆก็เด็กๆไม่ควรทำตาม นั่นแหละ แล้วก็เดาเองว่าทำอะไรนั่นแหละแล้วก็เข้าไปในห้องน้ำปุ๊บใช่ไหมปุ๊บปรากฏมันมีกลุ่มหนึ่ง ได้ยินเสียงแว่วขึ้นมาในห้องน้ำแม่งมึงเห็นไอ้พวกพาเพลินไหมแม่งมึงจะหล่อไปไหนวะไอ้ห่าแม่งโอ้ยเราคิดในใจแค้นมากมึงออกไปมึงโดนตบแน่นอนมึงโดนตบแน่นอนดูทรงแล้ว โดนตบแน่นอนก็ออกไปจาก ซัดเลยแต่ผมเบรกไว้ผมบอกว่ารอฟังก่อน แม่งมึงคิดว่ามึงแน่มาจากไหนวะไอ้ห่าแหม มึงคิดว่าคนเขารักมึงมากมึงดิพวกมึงแม่งผู้ชายแท้หรือเปล่าได้กันเองหรือเปล่าไม่รู้มึงหน้าหวานหวานนี่ห่า ทำมาเป็นกรีดมึงคิดว่าผู้หญิงทุกคนของโรงเรียนเป็นของมึงหรือไงฟราดกูเห็นแล้วหมั่นไส้เจอหน้านี่ตบกระบาลแม่งให้อ้าว ตัดสินใจพอบอกเจอหน้าจะตบกระบาลแม่งให้เลยอยากรีบเปิดประตูไปเปิดพอเปิดประตูเท่านั้นแหละแทบช็อก ครูพละ ครูพละครูที่แบบรักพวกผมมากอะรักพวกผมมากแบบครูที่แบบเขาเพิ่งจบใหม่แบบว่าเราก็สนิทเขามากพักกลางวันไปอะไรก็ไปนอนห้องพละอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ นึกว่านักเรียนอ่ะนึกว่านักเรียนอ่ะเออแม่งครูพละ แล้วครูพละบอกโอ้คิดว่าเด็กนักเรียนมันเป็นเรื่องของมึงมากเลยหรือไงวะอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหพีคครูที่แบบดูแลหาที่นอนให้อะไรให้ แบบโอ้โหรู้สึกเฟลมากแบบ ออกไปแบบหน้าแบบ อ้าวเย็ดเป็ดอย่างนี้เลยเออแดกอ่ะคือแบบงงเลยอ่ะงงเลยแบบเออเลยคือเอ้าซะอย่างนั้น ทำไมเป็นเยี่ยงนี้เล่ามหาลัยมหาลือเออ ประมาณนั้น โหดร้ายมาก อืม โอเครู้เรื่อง อืม พี่